นี่คือจักรยานที่เหมาะสำหรับคนชอบ ล้อหลังมันไม่มีล้อ มีแต่ล้อแม็ก นี่ผมถอดล้อแม็กออกเพราะมันเฟี้ยวดี และโซ่ และช่วงล่างนี่มันต่ำจะต่ำ ที่จริงผมไม่ได้ตั้งใจวาด แต่ว่าเผลอวาดล้อเล็กเกิน แต่ช่าง ก็ดีและก็ได้รีวิวแบบนี้ ต่ำแบบติดดินเลย ใครจะสร้างก็สร้างให้มันสูงกว่านี้นะ โอ้ย เยอะเกิน และโช้คที่มันกันกระแทกได้โคตรดี และเบาะหลังสำหรับมีเพื่อนนั่ง และก็แฮนด์ธรรมดานี่เนี่ย ที่มันเล็กแต่ว่าเป็นเหล็กไทเทเนียม อันนี้ล้อธรรมดา ล้อหลังเป็นล้อแม็กถอดออก สำหรับใครที่ชอบดริฟต์ ไม่น่าดริฟต์ได้ สำหรับใครที่ชอบเบรกล้อฟรี หรือว่าออกตัวล้อฟรี มันจะเกาะกับถนนไม่ค่อยดี มันก็เลยออกตัวล้อฟรี นี่เนี่ย ได้ หรือว่าจะมองเป็นล้อเล็กก็ได้นะ ดริฟต์ได้สบายมาก แค่นี้เนี่ย SSML